หัวหน้าพรรคท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ครับผมอลงกรณ์พลบุตร
นะครับ ท่านอวยพรพลบุตรก็มาด้วยเหมือนกันและได้เจอเวทีแน่นอนได้เจอ
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
นักปราศรัยชั้นเยี่ยมนะฮะนักพูดชั้นยอดของพรรคประชาธิปัตย์และวันนี้ก็จะมาเจอกับทุกท่านที่มาที่นี่เพื่อมาเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องน้ำหอมนางสาวสุภาพรเฉลิมผลนะครับกลับไปซะก่อนท่านสาย
ปีใหม่ มาถึงบ้านเราแล้วนะครับปีใหม่มาถึงยุคชีวิตแล้วนะครับ เราจะก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่าร่วมกันนะครับฟันฝ่าโควิดไปด้วยกัน
ที่ใหญ่ที่น่ารักมากๆนะฮะเมื่อเช้า
ภาคใต้นั้น จะต้องก้าวสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ท่านอดีตรองนายกท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
การเป็น
ก็คือ
ฐานเศรษฐกิจสำคัญ
ท่านสุทัศน์เมืองอุ่นมาช่วยเดินมาช่วยถือป้ายมาช่วยพูด
ด้ามขวานของประเทศนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ จะเดินเคียงคู่กับพี่น้องชาวใต้
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไปเจอกับน้ำหอม
เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับแต่
และแกพูดกับผมว่า
เมื่อก้าวสู่ยุคใหม่ยุคอุดมการณ์ทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์
ผมไม่เคยเห็น ประชาชนที่ไหนที่จะตอบรับดีขนาดนี้เลย
ภายใต้การนำของท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
เดินหาเสียงมาตั้งแต่ปี
หัวหน้าพรรค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ
2518 แกบอกแกไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลย
และดร. เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคนะครับ
สายตาของผู้คนที่มาเจอกับน้ำหอมสายตาของผู้คนที่มาทักทายกับท่านเอง
ให้ความมั่นใจว่า
เพราะท่านสุทัศน์
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเราจะมาเดินหน้าสร้าง
แกก็เคยเป็นอดีตรองนายก ข้าราชการอดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทุกคนรู้จักดีหมดเลยทักทายดีหมดเลย
ก้าวใหม่ๆให้กับประเทศและภาคใต้ของเรานะครับ ด้วยแนวทาง
และยืนยันว่า
ทำได้ไวทำได้จริงครับ
เราจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์
ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จสมหวัง
หลายหมื่นคนผมเจอแล้วยืนยันว่าจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์
และพ้นจากภยันตรายทั้งปวงโดยเฉพาะ
งั้นให้รู้กันนะครับ
ปลอดจากโควิดทุกครอบครัวทุกท่านครับสวัสดีครับ
โดยเฉพาะพลังผู้หญิง พลังผู้หญิง ขอหน่อยที่พลังผู้หญิงที่อยู่